ศุกร์ 13 ตุลานะคะ เกิดสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะคะ ก็ทองขึ้นหมื่นกว่าจุดนะคะ ก่อนหน้านี้1อาทิตย์ทองอ่ะลงแบบไม่มีขึ้นเลยนะคะ ลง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  หลังจากนั้นทองก็ได้มีการขึ้นโดยวันอาทิตย์ ได้มีการเกิดสงครามวันจันทร์น่ะแก็บกระโดดมากจนถึงวันศุกร์ที่ 13 นะคะศุกร์ 13 อาถรรพ์ศุกร์ 13 คือทองทะลุมากหมื่นกว่าจุดนะคะ ยังขึ้นไม่หยุดนะคะบันทึกการเททองนะหญิงเททองนะคะ ช่วงเดือนตุลา